10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม บาเล่เก๋ไก่มาแล้วค่ะ อย่างที่บอกเมื่อวานค่ะว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับน้องเบสค่ะ นั่นก็คือการทำความฝันให้น้องเบสเป็นจริง โดยการล่อลวง พาน้องเบสมาร้องเพลงที่วัดหาดแตงโมหรือวัดยอดรักจังหวัดพิจิตรค่ะ
น้องเบสเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเตรียมตัวจะขึ้นเวทีแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ได้มาขึ้นเวทีจริง ๆ ที่มีศิลปินที่แบบมีแดนเซอร์จริง
ครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ก็ ยังไม่รู้เลยครับว่าจะมีคนมาชมเยอะหรือเปล่านะครับแต่ก็ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ๆเราแอบเริ่มไปส่องคนดูบ้างยังเห็นไหม
ไปดูแล้วครับ คนเยอะมากครับ
ตื่นเต้นไหมพอเอาอยู่ไหม
ตื่นเต้นครับ แต่ก็พอเอาอยู่อยู่ครับ
ถ้าอย่างนี้แบบไหนๆก็จะขึ้นเวทีแบบเป็นศิลปินและไหนลองพูดจาแบบหยอดแฟนเพลงนิดนึง
ครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นร้องเพลงนะครับ ขอฝากตัวนะครับเป็นนักร้องในขวัญใจพี่น้องประชาชนคนไทยไว้อีกสักหนึ่งดวงใจเบสวชิรวัฒน์ครับ
โอ้โหแบบนี้เลย
แน่นอนค่ะว่าการที่บาเล่พาน้องเบสมาที่วัดนี้ก็ต้องมีที่มาที่ไปสิคะ เราทราบมาว่าน้องเบสชื่นชอบยอดรักสลักใจเป็นอย่างมาก ซึ่งวัดแห่งนี้ก็มีหุ่นรูปปั้นยอดรักสลักใจด้วย และศิลปินอีกหนึ่งท่านที่น้องชื่นชอบก็คือเสรีรุ่งสว่างค่ะ แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะคะ ถ้าน้องจะได้ขึ้นร้องเพลงเวทีเดียวกับเสรีรุ่งสว่าง ระหว่างที่น้องรอขึ้นเวทีร้องเพลง หารู้หรือไม่ว่าเสรีรุ่งสว่างก็อยู่ด้านหลังน้องนี่เองนะคะ
วันนี้ค่ะ คือบาเล่ไปเห็นมาว่ามีพลทหาร นายหนึ่งที่เขาร้องเพลงเพราะมาก ถ้าใครได้เห็นข่าวที่ผ่านมาจะมีพลทหารที่เขาร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลง ปกติเราจะเห็นเขาในทีวี ในคลิปในโซเชียลมีเดียใน Facebook วันนี้เราพาพลทหารหนุ่มคนนี้แบบตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องที่นี่เลย
หนุ่มหน้ามนคนเพชรบูรณ์พลทหารวชิรวัฒน์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ฟังกันดูครับกับบทเพลงของเส
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้ว
คุณผู้ชมดูสิคะ น้องเบสถึงกับงงเลยค่ะ เพราะอยู่ๆก็มีเสียงคนร้องแทรกมา จะว่าไปก็คล้ายเสรีรุ่งสว่างนะคะ ก็นั่นแหละค่ะเสรีรุ่งสว่างตัวจริงเสียงจริง น้องเบสถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว
วันนี้ถ้ารู้ว่าเสรีมาร้องจะมาไหม
มาครับ มาดู
มาดู
ครับ
เอาแล้วเวลาเธอร้องแล้วเสรีร้องย้อนขึ้นมาเนี้ยเจ้าของเสียงเพลงเขามีความรู้สึกยังไง
ก็งงครับใครร้องสวนมา
ฮะ
ใครร้องสวนมาไม่รู้ครับ
อ๋อ เห็นหน้าเป็นเสรีแล้วมีความรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นครับ
ขอบคุณคุณอาคุณลุงค่ะอาต้อมที่
ขอบคุณมากค่ะ
ให้เกียรติพวกหนูนะคะสองคนที่ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
จ้า จ้า มาช่วยกันแจม
ค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ จ้าจ้าตบมือดังๆด้วยครับยังไงก็
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างพอได้ขึ้นไปร้องบนเวทีแบบมีคนฟังเราเยอะๆมีแดนเซอร์อยู่เคียงข้างอย่างนี้รู้สึกไหม
รู้สึกตื่นเต้นดีครับ
แล้วพอเป็นไงลองร้องอยู่สักพักมีเสียงของเสรีรุ่งสว่างแทรกขึ้นมาเลยแล้วเป็นตัวเป็นๆมาร้องข้างๆเราเลยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นนะเก่าตอนแรกก็แบบตกใจผีหลอกหรือเปล่าใครมาร้องเพลงแซม
เดี๋ยวเขายังไม่ตายไม่ใช่ยอดรักมาผีหลอกอะไร
ครับคิดว่ามาร้องที่วัดหาดแตงโมคิดว่ายอดรักมาแจม
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
คนผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่
รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเจอตัวจริงไม่เคยได้เจอสักทีครับ
ผมอยากจะให้ เพื่อนๆในโซเชียลนะครับ ที่ เรามีความสามารถอะไรที่เราที่ไม่กล้าแสดงออกและเราก็ แสดงออกคนเดียวผ่านทางด้านสื่อในโลกโซเชียลแบบน้องเขาเนี่ยครับผมมาดูเมื่อ 2-3 วันเอง ให้กำลังใจตลอดครับเพราะว่าผมยังกดไลค์ให้เลย
มาถึงวัดนี้ทั้งทีเราจึงไม่พลาดที่จะมากราบไหว้รูปปั้นยอดรักสลักใจค่ะ วันนี้บาเล่หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุขจากเสียงเพลงกันไปไม่มากก็น้อยนะคะ น้องเบสเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่เลือกแชร์สิ่งที่ดีลงในโซเชียลมีเดียแล้วสิ่งนั้นก็ย้อนกลับมาหาน้องในทางที่ดีเช่นกัน นั่นก็คือมีแต่คนชื่นชมชื่นชอบ บาเล่ขอลาคุณผู้ชมไปกับเสียงเพราะๆของน้องเบสละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
2 หยิบ 30ดูสิยังสวย